ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเหมียว PRM อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีนัดค่ะ ส่งมอบรถนะคะ ตัว MG3 นะคะวันนี้นะคะ ลูกค้าของเรานะคะ คนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อนัทนะคะ แล้วก็วันนี้มาซื้อรถให้คุณแม่ก็เลยอยากดูเป็นรถบ้าน
ค่ะ
ราคาเบาๆ แล้วก็คุณภาพดีก็มาเจอที่นี่ค่ะ ก็ไว้ใจน้องแล้วก็ไว้ใจที่นี่ ก็เลยจัดมาหนึ่งคันค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณพี่นัทด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าใครแบบเป็นสายแฟชั่นนะต้องติดตามนะคะ พี่นัทเพจร้านตู้เสื้อผ้านะคะก็คือมีเสื้อผ้าสวยๆเต็มไปหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าร้านเรานะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี้ยสนใจจะซื้อเสื้อผ้าหรือว่าผู้ชายนะ อยากจะซื้อเสื้อผ้าให้แฟนเนี้ยแฟชั่นสายฝอนะพี่ติดตามเพจพี่นัทได้เลยนะคะร้านตู้เสื้อผ้านะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ร้านของเรานะ ก็รับประกันด้วยนะ รับประกันเครื่องเกียร์1 ปีนะคะ แล้วก็ตอบพรบภาษีให้นะคะฟรีนะคะ อันนี้ก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่นัทมากนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ